ท่านผู้ชมฮะคนที่ทางบ้านฐานะยากจนเนี่ยโอ้โหเขาอยู่กันลำบากจริงๆบางทีเราเห็นสภาพบ้านเขาเนี่ยเรายังคิดเลยนะโอ้โหอยู่กันได้ยังไง
อืม
บ้านโทรมมากแล้วก็อยู่กันตั้งหลายคนนะครับ เดี๋ยวมีภาพคนที่อยู่ในสภาพบ้านอย่างที่ผมบอกเนี่ยฮะแล้วเขาได้บ้านใหม่ ก็จากความช่วยเหลือจากภาคส่วนต่างๆเนี่ยนะฮะดูภาพกันหน่อยครับโดยพลโทรังสีกิติญาณทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกนะครับ ก็ไปมอบบ้านหลังใหม่ คือในพื้นที่เดิมเนี่ยแหละครับแต่ว่าปรับปรุงซ่อมสร้างให้ใหม่เลยนะครับ และมอบให้กับคุณมะลิศรีจันทร์อายุ 61 ปีนี่คือบ้านหลังใหม่ที่ทำเสร็จแล้วนะครับอยู่บ้านเลขที่ 215 หมู่ 2 ตำบลบ้านพริกอำเภอบ้านนาที่นครนายก ซึ่งก็มีพลตรีชัยยาจุ้ยเจริญที่ปรึกษากองทัพภาคที่ 1 ในฐานะเลขานุการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานภาค 1นะฮะร่วมส่งมอบด้วย บ้านของ คุณป้ามะลิเนี่ยนะฮะอยู่กัน 6 คนก็มีคุณป้ามีสามีแล้วก็ลูกอีก 4 คนดูสภาพบ้านครับท่านผู้ชมฮะก่อนดำเนินการก่อสร้างอยู่กันแบบนั้นเนี่ยนะฮะเป็นสังกะสีแล้วก็สังกะสีไม่สมบูรณ์ด้วยผุพังด้วย
อืม ค่ะ
ความมั่นคงปลอดภัยความสะดวกสบายไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะขอแค่ไม่ให้โดนแดดไม่ให้โดนฝนมีที่กินมีที่เข้าห้องน้ำก็เพียงพอแล้ว
อืม
เนี่ยนะฮะเดือดร้อนยากจนนะฮะจนหน่วยทหารแล้วก็ภาคเอกชนที่เขาเข้ามาสนับสนุนเนี่ยเข้าไปดำเนินการก่อสร้างให้ใหม่ท่านผู้ชมดูภาพหลังดำเนินการนี่คือสภาพบ้านที่นี่แหละเขาเรียกว่าบ้าน
อืม
บ้านคือจุดเริ่มต้นของความสุขเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สภาพเดิมก็อย่างที่บอกไปนะครับก็ทำการเข้าไปปรับปรุงซ่อมแซมนะฮะก็เป็นโครงการซ่อมแซมบ้านพักให้แก่ผู้ยากไร้และได้โอกาสอยู่ในกรุงเทพมหานครและ 25 จังหวัดพื้นที่ภาคกลางโดยกองทัพภาคที่ 1 นะครับ ก่อนที่กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่ 1 จะเข้าไปซ่อมแซมเนี่ยนะฮะก็ได้รับการสนับสนุนวัสดุก่อสร้างและอุปกรณ์จากบริษัทเอกชน 139,000 กว่าบาทแล้วก็ดำเนินการสร้างใหม่ทั้งหลังเนี่ยนะฮะตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายน 63 จนถึงวันที่ 30 กรกฎาคม 63 รวมเวลาดำเนินการแค่ 45 วันเท่านั้นเองอ่ะเดี๋ยวฟังเสียงของคุณป้ามาลีหน่อยครับ
บ้านหลังนี้หนูทำอาชีพขายอาหารตามสั่งค่ะเล็กๆน้อยๆนะคะบ้านหลังนี้มีอยู่ห้องเดียวแล้วก็ไม่มีกำลังจะต่อเติมอีกนะคะแล้วก็ขอขอบคุณกองทัพบกที่เห็นความสำคัญของประชาชนดิฉันปลาบปลื้มมากค่ะ
คือไม่ใช่คุณป้ามะลิท่านเดียวที่โชคดีนะฮะยังมีคนที่ฐานะยากจนอีกหลายๆครอบครัวก็จะมีโอกาสได้บ้านหลังใหม่แบบนี้นะฮะซึ่งทางคณะเนี่ยนำโดยพลโทรังสีเนี่ยนะฮะ ก็ไปดู บ้านที่เขากำลังสำรวจแล้วก็ประเมินการซ่อมแซมบ้านอยู่นะครับอีก 5 หลังก็มีบ้านของคุณสวรรค์นวลเขียวเป็นเกษตรกรนะฮะคุณชวีทุนนาเมืองนะท่านนี้ก็เกษตรกรเหมือนกันแล้วก็อยู่ในบ้านเพียงลำพังเท่านั้นเองบ้านชั้นเดียวไม่เหมาะกับการอยู่อาศัย บ้านของคุณบัวน้ำซับอายุ 69 ปีนะฮะอยู่กับลูกหลานแล้วก็ไม่ได้ประกอบอาชีพด้วยเป็นแม่ของพลทหารปรเมศชาติไทยนะฮะมีบ้านของคุณละม่อมอวดเถาอายุ 75 ปีอาศัยอยู่กับภรรยาแต่บ้านนี่สังกะสีผุพังมากๆเลยนะฮะแล้วก็บ้านของนายสว่างสิริโกอายุ 87 ปีท่านนี้เนี่ยไม่ได้ประกอบอาชีพแล้วอายุมากแล้วนะฮะรับเงินสวัสดิการของรัฐเป็นค่าใช้จ่ายเท่านั้นเองแล้วก็บ้านก็ทรุดโทรม นอกจากนี้เนี่ยคณะยังไปที่บ้านของคุณปราณีไวยว่องอายุ 87 ปีเป็นผู้ทุพพลภาพช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วนะครับ เป็นแม่ของพลทหารวรรณสนันท์ไวยว่อง ซึ่งคณะก็ได้มอบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมเตียงผู้ป่วยรถเข็นวีลแชร์ถุงยังชีพให้เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปประเมินแล้วก็จะซ่อมแซมบ้านให้ พูดถึงโครงการซ่อมแซมบ้านพักให้แก่ผู้ยากไร้และด้อยโอกาสนะฮะก็อย่างที่บอกว่า ทางกองทัพภาคที่1เนี่ยเขาจะดำเนินการคัดเลือกผู้ที่เขาเดือดร้อนจริงๆต้องการจริงๆทั้งในกรุงเทพมหานครแล้วก็ยังมีอีก25จังหวัดในภาคกลาง มีวัตถุประสงค์นะฮะสนับสนุนโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์บรรเทาความเดือดร้อนแก้ปัญหายกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้แก่ประชาชน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะฮะกองทัพบกซึ่งเขาดำเนินการแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนอีกหลายส่วนด้วยกันนะครับ ทำบ้านเสร็จแล้วส่งมอบไปแล้วทั้งหมด 268 หลังแบ่งเป็นพื้นที่กรุงเทพมหานคร 167 หลังต่างจังหวัดอีก 101 หลังนี่คุณป้าท่านนี้ คือปลาบปลื้มดีใจมากๆเพราะว่าถ้าไม่มีหน่วยงานเหล่านี้เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยโอ้โหก็อยู่กันแบบ
อืม
ตามมีตามเกิดอ่ะ
ใช่
ค่ะ
นะฮะ
ดีใจแทนพวกเขานะคะได้บ้านใหม่
อืม ได้บ้านที่ถูกสุขลักษณะอยู่แล้วอบอุ่นปลอดภัยยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ ครับ